สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะแวะอุดหนุน น้ำอ้อยนะคะ ร้านนี้ป้าปุ้มซื้อประจำนะคะ ไม่ใส่หน้ากากเป็นไรบ้าง ไม่ใส่หน้ากาก แป๊บนึงนะคะ เพราะป้าปุ้มใส่หน้ากาก สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่มานานเลยนะ
ไม่ได้ผ่านเลย
อ๋อ
ถ่ายคลิปได้ไหม
ทำไม
ถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube
อ๋อ
อุดหนุน ยังเหมือนเดิมเปล่า 10 อ่ะ100
เหมือนเดิมค่ะ จ้า
ขายดีไหมอ่ะ
ตอนนี้เราช่วงให้พี่มันขายได้เรื่อยๆอ่ะ
คุณขายได้เนาะ
อืมก็พอได้ทีนี้อ้อยหนูอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้จะกลับไปยกแบบอ้อยทีนี้อ้อยหมดทีนี้จะไม่มีอ้อยขายแล้วหนูต้องหยุดพักแล้วอ่ะ
ไม่มีอ้อยขาย
เออเพราะอ้อยมัน
ปลูกไม่ทัน
ไม่ใช่ใช่มันช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้ดูแลกันไงเพราะว่าทำแต่บ้านกันอ่ะ
อ๋อสร้างบ้านใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นตั้งอย่างนี้นี่ไม่กลัวโดนขโมยเหรอกระถางเนี้ย
ไม่ค่ะ
<laughs> แบบประมาณว่าคนเห็นว่ายกขึ้นรถเลย
ไม่เจอกันนานสวยแล้วเนี่ยจริงๆไม่เหมือนเดิมหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
สวยที่ไหนแล้วเหมือนเดิม เหรอ
เออ
แก่กว่าเดิมใช่ไหม
เออไม่แก่เลยจริงๆพูดจริง
<laughs> เอาใครอยากมาอุดหนุนน้ำอ้อยร้านนี้นะคะนี่ เท่าไหร่นะ11 ขวด100ใช่ไหม
ๆจ้า
อร่อยนะไม่ขม เคยไปซื้อตรงกลางน่ะเขาติดขม
อ๋อ
ร้านนี้อร่อยเดี๋ยวจะเอาไปใส่กับไอ้กาแฟดำอ่ะ
อืม
ก
บางิคนเขาไปปั้นพี่เขาไปปั้นแล้วเขาว่าปั้นใส่น้ำใส่เกลือหน่อยเขาว่าอร่อย
น ปั่นน้ำแข็งก็เหรอ
ใช่ปั้นเหมือนบัว
อ๋อ
เกล็ดหิมะอืม
อันนี้จะไปใส่แบบเอสเปรสโซ่ไง
อ๋อ ตอนนี้พี่พักอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
นะ เขาขุงเนี่ย
อ้าวไม่ได้
เขาขุงเนี่ย
ไม่มานานเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ผ่าน
เหรอ
เพราะว่า เมื่อก่อนเนี้ยจะซื้ออาหารสัตว์เทียนชัย
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยเลยไม่ไปซื้อใกล้บ้านมันราคามันไม่ต่างไง
อืมอืมอืม
เราวิ่งมานี่มันก็ไกลไง
อืมค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ผ่าน
อืม
เดี๋ยวก่อนแนะนำร้านก่อน อยู่ตรงไหนนะ
ไอการไฟฟ้าหนองหมอสถานีการไฟฟ้าหนองหมอ
การไฟฟ้าหนองปลาหมอริมถนนนะเนี่ยอยู่ริมถนนนะคะ ใครผ่านมาผ่านไปก็มาอุดหนุนนะอร่อยบอกเลยไม่ติดขมค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
กลับถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ อ้อยน้ำอ้อยที่ป้าปุ้มแวะ ข้างทางนะร้านนี้ป้าปุ้มถ้าผ่านนี่ก็จะอุดหนุนเขานะคะประจำเลย เพราะว่า อร่อยนะคะเขาปลูกเองนะ เป็นพันธุ์อ้อยสุพรรณ50นะคะ เขาจะขายเนี่ย ขวดแบบนี้นะคะ11 ขวด100นะ นี่ ป้าปุ้มจะเอามาใส่กาแฟ ป้าปุ้มพูดผิดนะไม่ใช่เอสเปรสโซ่นะ ใส่เจ้าตัวนี้ เป็นของเนสเล่นะเนสกาแฟ อเมริกาโน่นะคะ เป็นสูตร original นะ ถ้าใครเคยชอบ ทาน อเมริกาโน่ น้ำส้มเนอะ แต่นี้ป้าปุ้มจะมาทานกับน้ำอ้อยแทนนะคะ สุพรรณ50นี่หวานนะคะ รสชาติหวาน ไม่ต้องกลัวเป็นเบาหวานนะคะ ไปศึกษาข้อมูลดูได้ป้าปุ้มไปลองอ่านดูแล้ว ว่ากินน้ำอ้อยมากๆก็จะเป็นเบาหวานนะ บางคนเขากลัวเนาะ นี่นะคะ ป้าปุ้มจะเทใส่แก้วเนาะ ตามด้วย กาแฟดำนะคะ อเมริกาโน่นะ ของเนสกาแฟ ใส่ข้างบน พอดีแก้วนะคะ เดี๋ยวที่เหลือนี่ เห็นเยอะอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวทานไม่ทันนะคะ เอาไปแช่ช่องฟรีซนะ อยู่ได้หลายวันเลยล่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด ไปทำเมนูนี้ขายก็ได้นะ เห็นมีคนเขาทำนะ เมนูเนี้ย อเมริกาโน่น้ำอ้อยเนี่ย เดี๋ยวป้าปุ้มชิมแป๊บ ก็ได้เนาะ ใช้ได้ <laughs> ลองไปทำทานเล่นๆกันดูนะคะ อเมริกาโน่น้ำอ้อยเนาะ สวัสดีค่ะ